สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Roblox Anime Defender กันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะนำเพชรนะฮะที่เก็บมาเป็นระยะเวลาหลายวันนะครับผมพอสมควรเลยนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะฮะอ่ะสามร้อยนะฮะเจ็ดสิบเก้าเพชรนะ ดูเลขผิดนะฮะตาลายนิดหน่อยนะครับผมก็น้ำพักน้ำแรงในการฟาร์มแต่ละวันเนี่ยเหนื่อยพอสมควรนะฟาร์มทีหนึ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อวันฮะได้เพชรไม่กี่หมื่นเองนะครับจากความพยายามในครั้งนี้เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะเอาเพชรทั้งหมดนี้นะครับผมมาสุ่มตัวละครหาตัว Secret โกโจในตู้ Limited Summon ในรอบนี้นะครับตรงแบนเนอร์ Blizzard Win อันนี้เลยนะครับอยากได้มันมากๆนะครับผมเพราะเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตัวละครตัวนี้นั้นก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะหาได้ง่ายๆขนาดนั้นและก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะได้ถึงแม้ว่าเราเอาเพชรมาจำนวนมากก็ตามนะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในการเปิดตัวละครหาตัวละคร อ่า Secret เนี่ยจะค่อนข้างใช้ดวงค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้าหากว่าเราดูใน status ตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพี่เนี่ยเปิดกาชามาทั้งหมด แปดพัน กว่าลูกแล้วนะครับซึ่งตีเป็นเพชรเนี่ยแบบเติม วี ไอ พี แล้วเนาะลดเหลือแค่ครั้งละสี่สิบเนี่ยคือใช้เพชรไปรวมๆเนี่ย สามแสน กว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับก็ยังไม่เคยมี Secret ออกเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นความน่าเศร้าใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะจะเห็นได้ว่า Secret เนี่ยก็คือศูนย์นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยที่เราเตรียมมาอีก สองแสน เพชรในรอบนี้นะฮะตัวละครที่เราต้องการเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ออกจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าท้อ <laughs> ท้ออยู่พอสมควรเลยนะครับและถ้าหากว่าในคลิปนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำวิธีการหา Secret เข้า ไอ ดี ตัวแรกหลังจากคลิปนี้ละกันนะครับผมเออเพื่อว่าให้น้องๆเนี่ยได้มีกำลังใจในการพยายามเล่นเพื่อที่จะให้ได้ตัวละครดีๆนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากที่พูดมาเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดกาชากันเลยละกันนะครับผมจากตู้ Blizzard Win อันนี้นั่นเองนะครับ การเปิดกาชานั้นนะครับผมพี่จะไม่ใช้น้ำยาลักนะครับผมที่เพิ่มไม่ว่าจะเป็นสองหรือสามก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวพี่ก็มองว่าจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวละครที่มันออกสำหรับ Secret เนี่ยมันยากมากๆนะครับต่อให้ใช้ไปเนี่ยก็แทบจะ ไม่มีผลอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับผมตรงนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะฮะซึ่งตรงนี้พี่ก็จะขอไม่ใช้ละกันขอใช้ดวงตัวเองนี่แหละล้วนๆในการเปิดเลยนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดไปตั้ง แปดแสนนะครับผมใช้น้ำยาทุกรอบเลยนะครับก็ไม่ออกนะฮะก็มีนะครับในขณะที่บางคนเนี่ยเปิดเล่นๆแค่ห้าร้อยเพชร สองพัน เพชรก็คือได้กันแล้วนะครับแถมไม่ใช้น้ำยาด้วยเนาะตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าดวงล้วนๆนะครับอ่ะแต่ว่าในการเปิดกาชาตรงนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นในระหว่างที่พี่เปิดไปนะครับพี่จะตัดมาให้ดูในช่วงไฮไลท์แต่ละช่วงละกันจะนะ นะครับผมจะได้แบบว่าไม่เสียเวลาดูมากจนเกินไปเนาะเพราะถ้าจะให้มานั่งดูจนครบ สองแสน เพชรเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านั่งจนซึมนะครับเพราะว่าคนเปิดเองก็ซึมเหมือนกันนะครับกว่าจะเปิดไปถึง สองแสน เนี่ยน่าจะใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็รอดูละกันนะครับผมว่าพี่เนี่ยจะเปิดไปถึงไหนเปิดได้ยังไงนะครับมีลุ้น Mythic Shiny บ้างไหมนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันละกันนะฮะ โอเคฮะ Mythic ตัวแรกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวขอมาลุ้น shiny กันนิดนึงละกันนะฮะอันนี้ก็จะถือว่านับตัว Mythic ไปด้วยละกันนะครับว่าจะได้ Mythic กี่ตัวเนาะ อ่ะตัวแรกนะฮะยังไม่ใช่นะฮะผมเดี๋ยวก็ไปต่อกันยาวๆเลยละกันนะฮะ จะสูญจะเสียไปเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูกันละกันเนาะ เอ้ยมาอีกแล้วว่ะตัวที่สองมาแล้วฮะมาค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรเลยเนาะ หรือว่าดวงเราจะมานะวันนี้ อ่ะแต่ก็ยังไม่ใช่ shiny นะครับผม ไปกันต่อนะไปกันต่อเรื่อยๆนะ Mythic มาค่อนข้างไวนะ Mythic ตัวที่สามมาแล้วนะตัวที่สามนี่คือการันตีแล้วนะ <laughs> อันนี้คือจากตอนแรกที่แบบว่ามาเร็วๆหน่อยนะฮะตอนนี้เริ่มตัวที่สามนี่ก็คือแบบว่าเริ่มเริ่มการันตีแล้วนะเริ่มมีกินละเปิดไปก็รู้สึกว่าประมาณเกือบเกือบสามหมื่นเพชรแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีตัวละคร secret ออกมาให้เราได้ ชื่นชมได้ชื่นใจกันเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเปิดกันไปต่อแล้วกันนะครับเรายังมีความหวังอยู่อีกตั้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เพชรนะฮะ หวังว่าให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีของผมละกันนะครับผมขอให้น้องๆเนี่ยฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะกันนะฮะขอให้พี่ได้ secret นะฮะขอให้พี่ได้โกโจนะฮะขอให้พี่เนี่ยมีตัวละคร secret ตัวแรกใน ไอ ดี กับเขาสักครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะไปลุยกันต่อเลย อ่ะ Mythic ตัวที่สี่แล้วนะครับผม โอเคนะก็ยังไม่ shiny นะฮะ มาลุ้น Mythic shiny หรือว่ามาหา secret กันแน่นะ ถามใจตัวเองดูนะครับผม ตั้งใจจริงๆก็คือมาหา secret นั่นแหละนะฮะ แต่ Mythic shiny ก็ มีไว้ก็โอเคนะ เออเอามาใส่แบบคอสเมตง cosmetic อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าตัวละคร อ่าเมกุมิเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมากนักขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังนำมาใส่เป็น cosmetic ให้กับตัวละครก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อกันเลยละกันนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งแสนแล้ว <laughs> ใจคอเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่า ครึ่งแสนแรกผ่านไปฮะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผม มีแค่ Mythic นะฮะที่มา มีตัวที่ห้าฮะ ก็ยังไม่ใช้นี่เหมือนกัน <laughs> นะครับผม ใจคอไม่ดีจริงๆแล้วฮะตอนนี้ ยังไม่เห็นภาพ secret ออกมา เลยอ่ะ เอาแย่ละเพื่อน โอ้โห อันนี้ถ้าถ้าหมดสองแสนรอบเนี้ย จริงๆแล้ว secret มันไม่ได้นะ พี่บอกเลยพี่ท้อมากเลยนะเว้ย ถ้าสมมติว่าพี่เปิดไม่ได้จริงๆนะ เออ ถ้าแบบไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ แล้วแบบมันไม่ออก secret ให้เลยอ่ะ คือมันก็เปิดมารวมๆก็เท่ากับว่าแบบ ห้าแสนแล้วนะ เออ แล้วพอห้าแสนแล้วอ่ะ แล้วพี่ยังรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้อีกอ่ะ คือมันแย่ละ มันถึงขั้นวิกฤตก็คือมันถึงขั้นแย่ละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่คงจะน่าจะไม่เปิดหาตัวละคร secret แล้วแหละ ถ้าจะให้พูดตามตรงนะ เออ ยิ่งพูดไปพูดมาเนี่ย เนี่ยแม่ง mythic มาตัวที่หกละ เออ ถ้าสมมุติว่า เอ้ย คลิปเนี้ยมันมันไม่ได้จริงๆ มันมันแย่ละ ก็คือดวงไม่ดีแล้ว เปิดยังไงก็คือ secret ไม่ออกก็คงจะต้องแบบว่า เก็บเพชร แล้วก็ไปรอซื้อตัวละครน่าน่าจะดีกว่านะ เออเพราะผมเห็นพวกคนขายตัวละครอีกริดอะไรอย่างเงี้ย ยังแค่แบบว่า สองแสนเจ็ด สองแสนแปด กันอยู่เลยอะ แบบที่ไม่ใช่ shiny อ่ะ ผมว่าผมกำหมัดเก็บเพชรตรงนั้นเอาไว้ให้เยอะๆ แล้วก็รอไปซื้อในตลาดอ่ะ ยังยังดูง่ายกว่าเยอะเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่ารอบเนี้ยมาเปิด เอาสนุกสนุกขำๆไปแล้วกัน แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ก็ขำแห้งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูกันต่อเลยละกันนะบ่นมาเยอะละนะครับผมตัดพ้อก่อนนิดนึงนะฮะ อีกแสนห้านะ ไปกันต่อเลยผ่านมายี่สิบนาทีละ น่าจะชั่วโมงหนึ่งพอดีกว่าจะเปิดครบสองแสน มาฮะ mythic มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เฮ้ย เบิ้ลเหรอ โอ้โห เบิ้ล ถึงจะเบิ้ลแต่ก็ยังยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็น secret นะเฮ้ย ถ้าเบิ้ลมาแบบนี้ดวงดวงเราเริ่มมาแล้วดิ ใช่ไหมดวงเราเริ่มมาแล้วว่ะ อย่าเพิ่งท้อนะ วัยรุ่นตัวที่เท่าไหร่แล้วสองสี่หกแปดแปดตัวละ เออ ไปกันต่อฮะ มีหวังแล้ว มีหวังแล้ว โอ้ mythic การันตีมาอีกตัวนึงแล้ว ใกล้จะถึงหนึ่งแสนแล้วนะ แสนจะแตกแล้ว แสนสาหัสด้วย ตอนนี้ไปกันต่อ อย่ารีรอ อย่าให้มันเจ็บช้ำน้ำใจ เปิดจนตู้หมดเวลา ยันตู้ใหม่แล้ว ตอนเนี้ย เออ ยันตู้ใหม่แล้ว ก็ยังเป็นเมโงมิตัวเดิม นะ แปนต่อยาวๆ เอาอะ mythic ตัวถัดมา ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกันอะไม่นับละ โอ้โห hunter สาม เบิ้ลอีกแล้วเหรอ โอ้โห เบิ้ลอีกแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็น shiny อะ ใกล้ละ ใกล้ใกล้ครบแสนละ mythic มาเบิ้ลบ่อยนะ เมื่อไหร่ secret จะมาบ้าง mythic อีกแล้วฮะ เปิดจนจะหลับอยู่แล้ว ยังฮะ ยังไม่ shiny เหมือนกันนะ อีกสองหมื่นนะ สองหมื่นใกล้จะครบแสนแล้วฮะ แต่คนเปิดจะหลับแล้วฮะ อันนี้คือจะหลับจริงจังนะ ถ้าเผลอหลับไปนี่แบบมันลูดกระชายาวจนเพชรหมดเลยครับ ผมไม่กล้าหลับ <laughs> รอดูกันต่อไปฮะ ดวงออกมาแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องฮะ เบิ้ล mythic สองรอบ เอาดวงไปออกกับ secret ดีกว่าไหม เออ แต่มันออกยากจริงนะ อันนี้แบบยอมรับเลย ออกยากจริงจัง mythic แล้วฮะ อืมอันนี้ก็ยังไม่ใช้นี่สักทีเลย รอบหน้า mythic มาขอ skip ข้ามไปเลยละกันนะ เบื่อที่จะดูละ ไม่มาใช้นี่สักที เอาละเพื่อนๆนะ หนึ่งแสนแรกผ่านไปฮะ ไม่เห็นวี่แววว่าจะออกมาเลยฮะ เปิดในแต่เซิร์ฟวีตัวเองนะ เราว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะก็กดรับ quest นิดนึงดินะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะย้ายเซิร์ฟไปยังห้องปกติกันบ้างดีกว่านะครับผม เผื่อว่าย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ผมได้มาก็ได้นะฮะ แล้วยังไงนะฮะก็ขอเข้าจอยห้องแบบธรรมดาก่อนเลยละกันนะครับผม เออ เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างอะ ไม่ไหวแล้วจริงอะเปิดห้องวีตัวเองไม่เคยออกครับ มาเปิดห้องแบบ ห้องทั่วไปบ้างดีกว่านะ ขออนุญาตนะครับผม กระโดดไปยัง summon เลยละกันนะ ไปต่อกันยาวๆนะ อีกหนึ่งแสนสุดท้ายนะฮะ จะยิ้มหรือจะหัวเราะ รอดูกันนะ ไปกันยาวๆเลย แย่แล้ววะท่านผู้ชม เหลือห้าหมื่นสุดท้ายแล้วนะครับ ย้ายเซิร์ฟก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย mythic มาล้วนๆมาแบบรัวๆดูมุมซ้ายบนก็จะรู้ว่ามันมาบ่อยแค่ไหน secret ยังไม่มีเยื่อใยกับเราเลยแม้แต่นิดเดียว ชิบหายไปเนี่ยรอบเนี้ยเฮ้ยกำหมัดเลยนะโอ้ถ้าไม่ได้ยังไม่ได้อีกรอบนี้กำหมัดเลยนะ ผมบอกเลย โอ้แล้วแบบว่าอีกแค่ประมาณห้าวันเท่านั้นแล้วอ่ะเราตู้มันจะไปแล้วอ่ะ โอ้ถ้ารอบนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะผมน่าจะต้องแบบว่าฟาร์มแบบบ้าคลั่งอ่ะฟาร์มฟาร์มอีกรอบนึงก็คือฟาร์มแบบบ้าคลั่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาเพชรในช่วงก่อนที่ตู้กาชามันจะหมดมาโถมอีกรอบนึงโถมครั้งสุดท้ายอันนี้ในกรณีที่มันไม่ได้จริงๆอะนะเออแต่ยังไงก็ขอให้ได้แหละขอให้ได้ในคลิปนี้ขอให้โดนในคลิปนี้อย่าให้แบบว่าเลยเถิดเลย ไอ้เหี้ย ตูดถลอกหมดแล้วตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อยาวๆนะ ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว โอ้โหไอ้เหี้ยผู้ชม เกมมันเอาสุดจัดเลยอะ ผมเหลือเพชรแค่ สี่พันสามร้อย แล้วอะ สิบโลสุดท้ายอะ ไหนๆก็ไหนๆละ มานับสิบครั้งสุดท้ายพร้อมกันดีกว่านะฮะ เชียแบบไม่มีภาพแม่งเกมมันเอาจัดเลยอะดิหรือว่าสองแสนกับการถวายให้ท่านโกโจมันมันยังไม่พอจริงๆเหรอวะเอ้ยคนอื่นเขา ก็เปิดกันไม่ได้ยากถึงแม้บางคนอาจจะเปิดกันไม่ได้ง่าย หรือเป็นเพราะผมไม่ได้กดน้ำยารักวะไอ้เหี้ยมันเกี่ยวกันเปล่าวะเนี่ยชิบหายไม่มันเอาจัดจริงเลยอะดิ โอ้ดูนี่มันออกแต่ mythic อะออกมันสีลุ้งอย่างเดียวเลยอะ mythic ก็แบบมาจนไม่บรรยะบรรยังแล้วเนี่ย โอ้ เหนื่อยเหนื่อยอะท้ออะ แย่ว่ะ แย่สองแสนเพชรที่เก็บมาอย่างยาวนานแค่อะไรเนี่ย อ่ะอีกห้าครั้งสุดท้ายนับถอยหลังอะ ห้าครับ ครั้งที่สี่อะ ยังเกลืออยู่อะ สามฮะ ยังฮะ มาฮะ สองครับ mythic มาอีกแล้วฮะ mythic มันมาเยอะมากเลยนะเว้ยแต่ secret มันไม่มาดิไอ้เหี้ย แย่แล้วว่ะแชท ครั้งสุดท้ายอะ โอ้โหโคตรลาวไอ้เหี้ยเป็นเกมกาก ไอ้สัตว์เอ้ยปวดหัวเลย โอ้ ดูแลจำและนำไปใช้ นะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นเพชร ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย ได้ทองมาเพียบ กะจะเอาลงเลทยันชาติหน้าหนึ่งล้านหกแสนทองอ่ะ ไอ้เหี้ยจากเศรษฐีสู่แม่งแบบยาจกอะ ไปดูผลประกอบการนิดนึงนะสตาร์เลติก โอ้โห หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครั้งแชท Mythic หกสิบตัว Secret ศูนย์ What the fuck เหี้ยอะไรครับเนี่ย ส่วนผลประกอบการอื่นๆเหรอฮะ เลื่อนมาดูฮะ ไม่มี shiny อะ ถึงแม้ว่าจะเปิดไปมากแค่ไหนก็ไม่มี shiny แม้แต่ตัวเดียวเหมือนกันนะ ย่ำแย่ว่ะ ไอ้เหี้ยผมควรจะไปตรวจโรคไตบ้างแล้วถ้าจะเค็มขนาดนี้ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับน้องๆ ที่ที่อาจเหยียบย่ำ ไปในพื้นที่สุขาวดี แห่งนี้นะครับผม ดูเอาไว้ละกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณว่า เรา เปิดกาชาโดยที่ไม่มีการันตีนั้น ไม่ต่างอะไรกับการเล่นการพนันดีๆนี่เองนะครับผมอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสนุกกับน้องๆทุกคนนะครับผมถ้าชอบไปลืมฝากกดไลค์นะฮะคอมเมนต์ปลอบใจพี่หน่อยละกันนะครับผมวันนี้พี่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับแต่ยังไงพี่ยังไม่ยอมแพ้นะฮะเพราะตู้กาชาของเขาเนี่ยยังเหลืออีกห้าวันนะครับห้าวันที่เหลือเนี่ยพี่กลับมาเอาคืนอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะได้สักกี่เพชรนะฮะแต่เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ